หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ญาติโยมนะครับ จะถวายพญานาคห้าเศียรนะครับ หนึ่งคู่เด้อ สาธุอนุโมทนาพร้อมกัน หนึ่ง สอง สาม นิพพานะปัจจโย โหตุ นี่นะครับ โยมๆ นะครับ ตั้งใจถวายพญานาคนะครับ ร่วมงานปฏิบัติธรรมที่วัดศรีบุญเรืองบ้านหาดแพงนะครับ นี่นะครับ กว่าจะได้มานะครับ นั่งจนหลังงอเลยนะครับ นี่แต่ละคนนะครับ เด้อ ขอให้โชคลาภร่ำรวย ร่ำรวย สุขภาพแข็งแรง แข็งแรง เงินไหลนองทองไหลมา ซื้อหวยก็ขอให้ถูกทุกงวดทุกงวดเด้อ พระอาจารย์บอกว่าถ่ายรูปด้านนี้อีกนะครับนี่ หันหน้าทางนี้เด้อ เอาสิหันไปทางใดล่ะนี่ เอาไปทางถวายพุ่นละเนาะ เอา <laughs> นะครับ เป็นมือกล้องนี่ลำบากเหลือเกินนะครับ หันหน้าทางนี้เด้อ อ้าว หันหน้าไปทางนี้เด้อ
อ้าว หนึ่ง สอง